สวัสดีครับพี่น้อง อ่ามา มื้อนี้พาพี่น้องไปเที่ยวนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ นะครับ มื้อนี้มีคนขับรถให้ครับมื้อนี้
อ๋อเออเขาซุ้มเขาออกจากปั๊มมานี่ล่ะ
นะครับ มื้อนี้มีคนขับรถให้
กำลังออกจากปั๊มเออ
นะครับผม ครับผม ไปพี่น้องไปเที่ยวนำกัน
เห็นปะเออโอเค
นะครับ มื้อนี้บ่รู้ว่า
ซุ้มนั้นก็อยู่ข้างหน้าเขานี่แหละ
บ่รู้ว่าจะมีเมนูหยังแหน่เด้อพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่ารถข้างหน้าคือติดแต่ว่า มันสวยแล้ววะครับ เอาโอเคพี่น้องไปเจอกันอยู่ทะเลเลยครับ
กินกล้วยทอดมาเหรอ
มันมีน้ำมันเลย
กินเป็นตัวได้เหรอ
อ่าอายะ อายะไอ้ยังน่ะ น้องภูทำอะไรคะ อ้ายเฮ็ดยังไงน่ะ
โอ้ยโอ้
เฮ็ดยังน่ะเอาผ้ามาเช็ดน้ำลายออกเลย
โอ้ยอย่าเอ็ดอย่าเอ็ด
เออ
เย้ แล้วมันเอกเอาผาพันคอน โอ้แม่เอาพี่น้อง
นี่แล้วมองโล่งๆ คนก็ยังบ่หลายปานใดนะเนาะ
เอาง่ายอยู่ เอาไปไปแล้วไปก้อยของของหนึ่งกว่า แสดงว่าเพิ่นเอาง่ายอยู่เด้นี่
ง่ายอยู่ครับ
เนาะ
แม่น
ปกตินี่จะแปลง
ขี้ฮ้อนนะเบิ่ง
จะแปลงนานี่ก็สิบ่ให้อุ้มเด้
นอนนอนมาเมื่อกี้หัวเปียกพุ่น
เอ้ยเห็นคนงามบ่ได้
เออมันมาคนงามดีๆตัว
มาคนงามบ่อะยิ้มดูถ้างามก็ยิ้มมันเนี่ยนั่น
มาคนงาม <laughs>
นั่น นั่น เดี๋ยวออกแล้ว กินได้บ่
คือดีเลยคือมีหมองนางดีเลยเฮาฮะ คือมีหมองนางดีเลย
เอาใส่เงา
นี่เด้หมองนาง เด้
โอ้นี่นะ
<laughs>
ได้เนี่ย
เขาก็เอาเออเขาก็เอาศาสตร์ปูนี่น้ำ
มีสาย
เขาก็เอาศาสตร์นี่น้ำเนอะ
โอ้
อืม
นี่
อะไรเหรอสอดอ
เห็นนางยักษ์ไหม
นั่นใหญ่
มีนางยักษ์สอดอสอดอทำไมมีหนวด
น่าเห็นพี่บ่สูตรพี่ออกสีเดน
เออ
บ่เกินกัน
เออไม่เกินกันจริง
บ่เกินกัน บ่เกินกัน
อันนี้ก็ไล่ดอกคือกันตัวนี้
นึกว่ามาทีมเดียวกัน
สอดอไปจ่อเขาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะนะป๊าป๊าตาแดะแบบป๊าป๊า
เขาคืออารมณ์ดีแท้
แบบป๊าป๊า
ได้นอนมาหน่อยหนึ่ง
แต่ ถ้าใครอยากให้มันมันก็จอดได้
เดิน นี่จอดปีท้ายเขานี่เด้นี่เด้จอดได้สองคันอยู่หันเออ
หาวดองดองหาวดองดอง
เออนู่นก็ได้
ดองดองมาบางหันเล่นน้ำบ่ทันใด
เออ
มากกว่านี้เล่นได้แล้ว
จักหน่อยก็เรียนได้ละจักหน่อย
แต่สั่งเนาะ
ยำเลย
อย่าแบบนี้นะมันนี่นะ
อืมกินขนมอยู่เนาะ
พอพอได้อยู่บ่เออเห็นน้ำพุแล้วอยากได้จริง
อยู่ไส
ตลาดอ่ะ โอ้แมทกันเลยชุดอ่ะ โอ้ตายแล้ว ใจนานไม่ ไม่ฉันว่างมากเลย
ไปสิไปเอารถ
โอ้ แหม
เบียร์อยู่ไหนเบียร์ เบียร์อยู่ไหน
ป้า
ฮะ
เตาได้ไงเตาเอามา
จัดจัดจัดเรา
เออเขาลูกเด็กปิ้งบอก ซื้อเอา มันไม่ทานอยู่เดียว โอ้ทานก็มีเลย เอา ใครจะไปซื้อหรอ
มื่อนี้มาหลายคนครับผม
เอาไป
วันนี้มาเยอะครับหาดหาดสวนสนเลยพี่น้อง หาดสวนสนครับ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ หาดสวนสน ระยองครับผมบ้านเพระยองน้ำใสๆพี่น้อง อืมเดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยว สิพาลงไปย่างเล่นเด้อ เล็กน้อยหนึ่ง เออ โอ้ลมแหงพี่น้องเอ้ยลมแหง วันนี้มีเมนูเด็ดคือเก่าครับผมอาหารซีฟู้ดครับ แต่ขาดว่าได้ ตำบักหุ่ง พี่กิ่งแก้วเด้อพี่น้องเออ พี่กิ่งแก้วนะยังก็หน้าปวงสะเก็ดบ่ บ่โอ้ <laughs> เอาเอาเอาพี่น้องมาผู้ใดอยู่ใกล้มาแวะเที่ยวได้เด้อลองมาชมบรรยากาศครับหาดสวนสนครับผม ระยองครับผม นะครับ มาเบิ่งว่าอาหารทะเล อาหารซีฟู้ดกุ้งหอย นะครับ ก็บ่แพงดอกพี่น้อง โอ้บรรยากาศดีดีครับ น่ามานั่งพักผ่อน นะครับ อืม
แก้วกินฝีมือกินแก้วเกือบทุกวันนะส้มตำ
ครับพี่น้อง
ไปกินหมูกระทะแก้วก็ตำให้กิน ใช่
นี่โซเฟอร์ผมครับผม
นี่บอก
<laughs>
ร้านไก่ย่างอ่ะ
เนี่ย รถหลายนะ ซื้อมาเมื่อกี้
อืม
เจลิงนักไก่ซื้อหรอ ไก่ย่างเมื่อกี้อ่ะ
ใต้ต้นไม้อ่ะ
ส้มตำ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 
เดี๋ยว
นี่แหละครับ วิธีบ้านเฮา ถึงสิมาทะเลบันได้กินอาหารซีฟู้ดก็ขาดบ่ได้หรอกครับ ส้มตำนะครับ ผมรับประกันเลยส้มตำสูตรนี้แซ่บครับผม สูตรพี่กิ่งแก้วนะครับผมพี่กิ่งแก้วนะยังก็มาปลูกสะเก็ดเพิ่นแล้วว่า
แล้วก็นี่ครับ
อืม แซ่บๆ โอ้นี่แหละพี่น้อง
กินกับส้มตำมันอร่อย นะครับใส่ตำ
จะ
อันนี้ไก่รถไก่ย่างมาน่ะ
ทะเล
จะประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
ไก่ย่างเพิ่มเหรอ
อืม ตุ่มโฮมซุ่มแซวกันแล้ว
ไหน คันที่สองอ่ะคันที่สอง
วันนี้ลืมเอาเล็กย่างมาครับ เพิ่นก็เลยได้ลวกเอาปลาหมึกเอา เอาพี่น้องเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้เด้อขออนุญาตโซ่ยตำบักหุ่งก่อนพี่น้อง อ่ะขอบคุณหลายๆครับที่แวะเข้ามาเบิ่งเยี่ยมชมให้กำลังใจ นายพงษ์อ้วนเนาะ สำหรับวันนี้ไปแล้วพี่น้องไปบ๊ายบาย ครับผมไปแล้ว เบิ่งกันแล้วก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ กระผมด้วยนะครับ